อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้มีไอเดียจะพาคุณผู้ชมมาปรับเปลี่ยนวิธีการทำขนมโตเกียวแบบเดิมๆ ให้ดูแปลกใหม่และน่ารับประทานมากขึ้น กับไอเดียการทำโตเกียวหลากสี เนื้อแป้งสีสันสวยงาม บวกกับไส้เผือกกวนหอมๆ รสชาติกลมกล่อม ใครได้ชิมรับรองจะติดใจค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มกันที่การทำไส้เผือกกวนกันก่อนนะคะ ใส่เผือกนึ่งสุกบดละเอียดลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีน กะทิ และสีผสมอาหารสีม่วง ปั่นให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟ กวนจนกระทั่งส่วนผสมจับตัวกันเป็นก้อนและร่อนจากกระทะ เสร็จแล้วปิดไฟเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ตรากบลงในภาชนะ ตามด้วยผงฟู เกลือป่นเสริมไอโอดีนและน้ำตาลทราย เคล้าผสมทั้งหมดเข้าด้วยกัน ใส่ไข่ไก่ ตามด้วยนมข้นจืด กลิ่นวานิลาชนิดน้ำ และเนยสดชนิดเค็มละลาย คนส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกัน พักแป้งไว้ประมาณ 20 นาที แบ่งแป้งเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน ผสมสีผสมอาหารตามชอบ เตรียมไว้ อุ่นกระทะให้ร้อน ทาเนยบางๆ บีบแป้งแต่ละสีลงบนกระทะ เป็นลวดลายต่างๆตามชอบ รอจนแป้งบริเวณด้านบนเริ่มแห้ง ใส่ไส้เผือกกวน เสร็จแล้วม้วนเป็นท่อน จัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ โตเกียวหลากสี ขนมโตเกียวสีสันสวยงามชวนน่ารับประทานขนาดนี้ เพราะแค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ก็สามารถสร้างสรรค์ไอเดียทำเมนูขนมแสนอร่อยได้แล้วล่ะค่ะ